สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ด และสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทย วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน 10 ใบ ให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไป เขาคิดถึงคุณไหมหมอโต๊ดดูตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอสพลังงาน 10 ใบ ขอเช็คในพื้นดวงชะตาของคุณก่อนนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก มีไพ่ของความคิดถึงความโหยหากับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ที่ยังลืมใครออกจากความคิด ที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะ มีไพ่ของ7ดาบ คำพูดโกหก คำพูดหลอกลวง คำพูดไม่จริง การที่ทำอะไรลับหลัง ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีไพ่ของ Wheel of Fortune วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เปลี่ยนคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะกับอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงนะครับ มีไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้ มีไพ่ของปัญหาที่มีพลังงานการที่มีปัญหาบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนพี่น้องเอาปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะ มีไพ่ของ1ดาบความจริงความชัดเจน หรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณรับรู้ความเป็นจริงและสิ่งที่คุณรับรู้มาการที่เราก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยความชัดเจนของเรามีอุปสรรคเข้ามาสักเพียงใดมีไพ่ของ1ดาบคุณจะสามารถผ่านกับอุปสรรคปัญหาไปได้นะครับ มีไพ่ของ Queen of Swords ราชินีแห่งสายลม ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวในตัวของตัวเอง ชาวธาตุดินเนี่ยถ้ามีพลังงานของไพ่ Queen of Swords ขึ้นมา เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงนะ เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะฝ่าฟันต่ออุปสรรคเผชิญหน้ากับความที่เหมือนเราก้าวไปข้างหน้าของเรานะครับ มีไพ่แห่งความเข้มแข็ง โอกาสต่างๆ มีไว้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปก็ได้นะ หรือการที่สายลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วในความรู้สึกของคุณเป็นพลังงานแห่งความเด็ดเดี่ยวและความเข้มแข็ง 3เหรียญเป็นไพ่แห่งการกลับมาปรับความเข้าใจหรือมีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3กับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ มีไพ่ของ7ถ้วยโอกาส ต่างๆ ความฝันความหวังทางเลือกเส้นทาง คุณจะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับ มีไพ่ของความคิด เป็นไพ่ของ8เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของความตั้งใจ การโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเอง เงินเก็บ เงินก้อนทรัพย์สินเงินทองของคุณ คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว ห่วงใยใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่นะครับ มีไพ่แห่งการที่เราตั้งใจทำในสิ่งที่เราตั้งใจทำอยู่ในตอนนี้ของเราก็ได้นะ มีไพ่ของ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จในอนาคตในตำแหน่งอนาคตในเป้าหมายแห่งชัยชนะของเรา มีไพ่ของ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของความมีชื่อเสียงความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งความมีชื่อเสียงในตัวของตัวเองนะ มีไพ่แห่งความประสบความสำเร็จที่รอคุณอยู่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นพลังงานความมีเสน่ห์ดวงที่มีเสน่ห์ในตอนนี้ก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่มีคนที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ พระเจ้าทรงนำทางของคุณนะ เป็นไพ่แห่ง ความรู้สึกในตัวของคุณ การเห็นในจิตวิญญาณในตัวของคุณที่แท้จริง การเฝ้ารอ การรอคอย การอธิษฐานขอพร มีไพ่แห่งการที่เราอธิษฐานขอพร นะ เป็นไพ่แห่งการที่เรามีสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณก็ได้นะ มีไพ่แห่งการเรียนรู้ความรู้คลังปัญญาในตัวของเราเอง คุณเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ มีความคิดที่เป็นตัวของตัวเองสูงนะ ชาวธาตุดินเนี่ย เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่วางแบบแผน เป็นคนที่วางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ ทีวาสนะครับ เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม ความเป็นผู้นำ ความมีอำนาจ การรู้จุดแข็งและจุดอ่อนของตัวของเราเองครับ การที่เราเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง และความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายไว้กับตัวของเราเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานความมุ่งมั่นในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่เซลติคอส ไพ่พลังงานของ10ใบ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ มีไพ่ของใบแรกมีพลังงานความคิดถึงอยู่นะ มีคนที่คิดถึงวันที่คุณเคยห่วงใย วันที่คุณเคยทุ่มเทกับเขา วันที่คุณเคยให้กำลังใจ วันที่คุณเคยให้คำปรึกษากับเขาก็ได้ หรือวันที่คุณเคยดูแลเขาในวันเวลาที่ไม่สบาย ในวันเวลาที่เขาเดือดเนื้อร้อนใจในตัวของเขาก็ได้ มีคนที่คิดถึงวันที่คุณห่วงใยเขา วันที่คุณดูแลเขา วันที่คุณคอยปกป้องเขาก็ได้นะมีไพ่พลังงานการที่ตอนนี้คนคนนั้นของคุณอาจจะมีพลังงานการที่มีปัญหาความว้าวุ่นหรือไปโดนคนที่เขาไปคบด้วยไปคุยด้วยโกหกหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานการที่เขาเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท ให้กับคนคนหนึ่งแต่คนคนนั้นอาจจะไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เขาทุ่มเทในสิ่งที่เขาเอาใจใส่ในวันที่เขา หลุดออกจากคุณมามีความคิดถึงมีความโหยหากับความรู้สึกดีๆที่คุณเคยเติมเต็มให้กับเขาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาอยากวนกลับอยากหวนคืนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสถึงการเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่พลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้คนที่เกิดวันจันทร์ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ ขอไพ่พลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่6 Six of Swords เป็นไพ่ของ6ดาบการ move on ออกมากับปัญหาที่ผ่านมาปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่ไม่ได้รับการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันการเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณการที่เหมือนความรู้สึกที่คลื่นลมกับมรสุมมันได้ผ่านไปแล้วก็ได้10ดาบการที่เราพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือการทิ่มแทงกับความรู้สึกของเราก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวการสร้างอนาคตเราเคยมีการวางแบบแผนเราเคยมีการวางเป้าหมายให้กับอนาคตระหว่างคุณกับเขานะครับมีไพ่ของ5เหรียญความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้างในความรู้สึกเหมือนตอนนี้ถ้ามีพลังงานของ5เหรียญเนี่ยมีกรณีที่ผ่านมาอาจจะมีคนที่ทิ้งภาระหนี้สินความรับผิดชอบไว้ให้กับเราก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่7ถ้วยคนคนนี้อาจที่มีพลังงานของคนที่มีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากทางเลือกของเขากับสิ่งที่เขาเลือกไปอาจที่มีพลังงานการที่เขาเลือกในสิ่งที่ ไปแล้วไปเลือกไม่โอเคไม่มีใครที่ห่วงใยเขาเท่าคุณมีไพ่แห่งความคิดถึงอยู่นะมีไพ่พลังงานของความชั่งใจมีไพ่แห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆความเป็นอิสระในตัวของตัวเองเป็นไพ่แห่งความคิดของคุณก็ได้อยากที่จะเริ่มต้นให้กับตัวเองและอยากจะปลดปล่อยกับความรู้สึกอยู่ในวันเวลาที่เป็นของเรานะครับมีไพ่พลังงานของไพ่2เหรียญเป็นไพ่แห่งความรู้สึกที่ชั่งใจในความรู้สึกหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมามากพอแล้วก็ได้เบื่อกับความรู้สึกที่ให้กับใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยหันกลับมาแคร์ในความรู้สึกของเราก็ได้หนึ่งดาวความจริงความชัดเจนคุณจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปในตัวของคุณนะครับมีไพ่แห่งความเข้มแข็งนะหนึ่งดาบความเข้มแข็งในตัวของตัวของคุณนะครับเป็นไพ่ของ10เหรียญการมองถึงอนาคตความ ที่เรามีความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่การติดต่อการสื่อสารมีไพ่ของคนที่ ต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะหรือมีพลังงานของคนอดีตที่อาจจะมีการที่จะติดต่อกลับมาพูดกลับเข้ามาคุยเคลียร์ใจในความรู้สึกก็ได้นะคิดถึงคนที่เคยเป็นเหมือนคนที่เคยห่วงใยเขาชาวเป็นราศีเมษธาตุไฟนะเป็น The Emperor เนี่ยเป็นคนที่ห่วงใยเขาทุ่มเทให้ใครแล้วดูแลใครแล้วเป็นคนที่ห่วงใยเหมือนพ่อดูแลลูกเอาใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกับคนที่คุณดูแลเขาก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่มีความอบอุ่นในความรู้สึกของคนคนหนึ่งด้วยความรู้สึกของคุณ Queen of Swords ราชินี Queen of Wands นะครับราชินีแห่งไฟเป็นพลังงานแห่งการที่มีเซนส์ความมีลางสังหรณ์ความมีสัมผัสพิเศษในตัวของคุณเป็นพลังงานของความมุ่งมั่นความมุมานะความตั้งใจในตัวของคุณเป็นไพ่ของคนที่ทำงานเก่งนะความรับผิดชอบสูงนะชาวธาตุดินมีคนที่มีความรับผิดชอบสูงความเก่งในตัวของตัวเองนะครับมีไพ่ของการที่จบเลิกลาเพราะไม่เป็นไพ่พลังงานแห่งการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงในเส้นทางเดินของเราเนี่ยในการที่เราเดินไปในทุกๆวันมีทั้งความสุขความสมหวังมีทั้งความผิดหวังมีทั้งความพลัดพรากในความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เราจะอยู่กับตัวของเราเองนะครับมีไพ่แห่งการที่เราสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวเองสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณก็ได้ The Lover เนี่ยการเริ่มต้นให้กับตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเองการดูแลการเอาใจใส่ในตัวของคุณก็ได้เป็นไพ่ของ Eight of Coins มีไพ่ของสิ่งดีๆโชคดีสิ่งใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้คุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานการที่เราอาจที่จะมีพลังงานของการที่เราไปหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะอาจที่มีการที่เราทำงานเยอะทำงานมากหักโหมไปบ้างก็ได้นะอาจที่จะหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองนะครับมีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่มีคนที่นิ่งมีคนที่เงียบต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีคนที่คิดเยอะคิดมากไม่รู้ที่จะติดต่อกลับเข้ามาขอโทษขอร้องขอคืนดีกับคุณยังไงก็ได้นะอาจที่จะมีการที่เรา เริ่มต้นให้กับตัวของเราเองใหม่กับอดีตที่ผ่านมานะครับขอดูพลังงานของไพ่ ปัจจุบันของชาวธาตุดินกันพฤษภกร คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอดูพลังงานของในตัวตน ของเขาก่อนนะครับ มีไพ่ของ The Hermit นะตอนนี้เขาอาจที่เป็นฝ่ายที่นั่งครุ่นคิดนั่งทบทวนในความรู้สึกหรือเป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าที่เหมือนความรู้สึกที่โดดเดี่ยวและอ้างว้างในความรู้สึกในวันเวลาที่ไม่มีคุณก็ได้นะมีไพ่ของความคิดถึงความที่เราเคยมีเป้าหมายความสำเร็จด้วยกันก็ได้นะเป้าหมายแห่งเส้นทางความอบอุ่นในตัวของเราเองนะครับมีไพ่พลังงานของการที่ ตอนนี้มีคนที่อาจที่คิดถึงเรื่องเงินเก็บเงินก้อน หรือการที่เขาคิดถึงวันที่เราเคยเป็นครอบครัว วันที่เคยดูแล วันที่เคยเอาใจใส่ก็ได้ Devil มีไพ่ของความคิดถึงนะ หรือเขาอาจที่จะตกอยู่ในสภาวะพลังงานของ Devil เนี่ยมีทั้งความรักความโลภความโกรธความหลง ในความรู้สึกตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ตกอยู่ในห้วงแห่งความรู้สึกที่มันทุกข์ทนทรมานในความรู้สึกในวันที่ขาดคุณไปก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่7เหรียญการรอคอย Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเขาอาจที่จะแอบสืบแอบส่อง มองคุณกลับมานะ ในวันนี้คุณอาจที่จะมีพลังงานการที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินขึ้นทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บ เงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณความมีเสน่ห์ของคุณก็ได้ ในช่วงนี้อาจจะมีพลังงานของ Devil เนี่ยเป็นพลังงานของการที่มีแรงดึงดูดคนที่จะเข้ามาให้กับเราก็ได้นะ หรือคนคนนี้อาจที่เป็นพลังงานคนที่ว้าวุ่นในจิตใจของเขาในวันเวลาที่ขาดคนที่ห่วงใยคนที่ดีที่สุดไปในความรู้สึกของเขาก็ได้นะ คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุดก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ9ถ้วย ความไม่เติมเต็ม หรือเขาอาจที่จะไปเจอกับความรู้สึกที่ไม่ได้เติมเต็ม ไม่ได้ห่วงใย มีไพ่พลังงานคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่คนคนหนึ่ง อาจที่จะไปแล้วรู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาไป คบกับคนใหม่มา ไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีเท่าคุณแล้วก็ได้ อยากกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ อยากกลับเข้ามาพูดคุยเคลียร์ในความรู้สึกมีไพ่ของปัญหา The Hanged Man ความทุกข์ความเสียใจนะครับ เป็นไพ่พลังงานความนิ่ง หรือเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ อยากที่จะทักมาแต่รู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่งขึ้นคุณดูมีพลังงานการที่เป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกในตัวของเราเองนะ มีไพ่ของ Queen of Swords เนี่ยเป็นคนที่เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณไม่ให้อภัยกับเขาก็ได้นะ ในสิ่งที่เขาทำผิดในสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของเราต้องจบกันออกมาในความชั่งใจ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในหัวใจไม่ได้ก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของคำอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาอาจที่จะไป อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกลับเข้ามาคืนดีกับเขาก็ได้นะ หรือการที่ตื่นรู้การมีสติในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขาลุ่มหลงไปกับพลังงานของไพ่กิเลสในวันที่เขาตื่นมามีสติ เหมือนเขาอยู่ในสภาวะโดดเดี่ยวและอ้างว้างในความรู้สึกตอนนี้ก็ได้ในวันเวลาที่ไม่มีคุณนะ ที่คอยเอาใจใส่เขาที่คอยดูแลเขาที่คอยทุ่มเทให้กับเขา มีไพ่แห่งการที่เขาเป็นฝ่ายที่ลังเลและสับสนในความรู้สึกว่ากลับเข้ามาคราวเนี่ยคุณจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ได้นะ มีไพ่แห่งความคิดในตัวของเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไป รอคนที่ใช่สำหรับเรานะครับ รอวันเวลาที่เราได้พบเจอใครสักคนหนึ่ง วันเวลานั้นน่ะคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่น ความเอาใจใส่ ความมีเยื่อใย ระหว่างคุณกับเขาได้นะครับ เป็นไพ่ของความที่เรามีเป้าหมายเดียวกันก็ได้นะมีไพ่ของคนอดีตของคุณอาจที่จะเป็นพลังงานความว้าวุ่นความคิดถึงในความรู้สึกหรือเขาไปโดนหลอกโดนโกงมาก็ได้นะในเรื่องการเงินทรัพย์สินเงินทองของเขาก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขา ขอพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีไพ่ของ The Emperor นะ เป็นพลังงานของความเอาใจใส่การดูแลต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาได้คนทำงานเกี่ยวกับด้านรับข้าราชการก็ได้นะครับหรือมีพลังงานของในช่วงนี้อาจที่จะมีการที่เราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Pentacles มีไพ่ของกัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อความที่ยังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดกันอยู่ก็ได้นะมีไพ่ของ Knight of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ของความที่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้รับความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขานะครับมีไพ่พลังงานของไพ่สองไม้เท้าที่มีการที่เขาอาจที่จะเป็นการที่อยากที่จะติดต่อกลับมาหาคุณอยากติดต่อเข้ามาหาคุณนะที่มีความ คำสัญญากันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาสัญญากับคุณก็ได้นะมีไพ่ของ10ดาบในวันเนี้ยท่านมีพลังงานของในตัวตนของเขาอาจที่เป็นพลังงานของเป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าก็ได้ที่เหมือนเจ็บกับความรู้สึกกลัวคุณไม่ให้อภัยกับเขานะเพราะคุณมีพลังงานของความนิ่งในตัวของตัวเองความโดดเด่นในตัวของคุณนะครับ King of Swords นะความพยายามความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวนะครับมีไพ่ของ The Star ชาวกุมลัคนากุมเป็นไพ่ของการที่แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเองการเทกับปัญหากับความรู้สึกลงสายน้ำไปแล้วก็ได้นะมีไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับเป็นไพ่แห่งการที่โฟกัสถึงเรื่องของความสุขของตัวของเราเองซะมากกว่า King of Wands นะราชาถือไม้เท้ามีไพ่ของความรู้สึกของเขาอาจที่เป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความที่เหมือนทำให้ความรู้สึกของคุณพังทำให้เราต้องจบกันออกมาก็ได้นะการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเขาคิดมากคิดเยอะในความรู้สึกมีพลังงานของ The Temperance อยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่คู่เข้ามานะครับความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใยระหว่างคุณกับเขาการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ การกลับเข้ามาปรับความเข้าใจเคลียร์ในความรู้สึกระหว่างคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคำสัญญาที่เขาจะสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพ่แห่งการที่เราจะมองถึงอนาคตความเป็นครอบเป็นครัว คุณจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกและเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ทำให้เราเสียใจผิดหวังไว้เยอะคุณจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นความที่เท่าเทียมและความยุติธรรมคุณจะดูถึงความเท่าเทียมและความยุติธรรมระหว่างคุณกับเขาโอกาสแห่งการเริ่มต้นเขาอยากที่จะมีไพ่ของไพ่คู่เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เอาใจใส่คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนคู่คนที่เคยสัญญากัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับมีไพ่แห่งการที่มีคนที่จะเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจแต่คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ต่างๆของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองในวันเวลาที่เป็นของคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ หนึ่งเหรียญโชคดีสิ่งดีสิ่งใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานการที่เริ่มเป็นการเริ่มต้นที่ดีของคุณนะมีไพ่พลังงานการที่เราเป็นคนที่อาจที่จะในช่วงนี้มีพลังงานของการที่เราไปเรียนรู้สิ่งต่างๆก็ได้การหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือการที่เราอาจที่จะ ไปทำงานเกี่ยวกับด้านการค้าการขายหรือการติดต่ออาจจะได้พบเจอคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้เหมือนจักรวาลดึงเราทั้งคู่ให้ได้มาพบเจอกันให้ได้มาเรียนรู้กันนะครับเป็นพลังงานของคนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือมีไพ่พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้ก็ได้หรือเป็นคนที่เคยนิ่งไปคนที่เคยเงียบไปที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะมีไพ่ของ The Hierophant เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรช่วงนี้อาจจะมีพลังงานการที่เราไปอธิษฐานขอพรไหว้พระสวดมนต์หรือการทำบุญของคุณก็ได้หรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้หรือการที่เราไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตก็ได้นะครับมีไพ่แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงในทุกวันมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับมีไพ่พลังงานของไพ่คามาผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับเราได้นะมีไพ่พลังงานของการพบเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพรหมลิขิตบุญนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะเป็นไพ่สองถ้วยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันเป็นการที่เราเคยร่วมสร้างร่วมบุญร่วมกุศลกันมานะครับเป็นไพ่ของคำอธิษฐานขอพรของคุณ คู่คนที่มีความสุขและอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วมีความเอื้ออาทรมีมิตรไมตรีมีความเอาใจใส่เป็นการที่เหมือนเราต่างฝ่าย เห็นใจซึ่งกันและกันนะเป็นไพ่ของ การที่เราได้พบเจอคนคนหนึ่งการรักษาหัวใจ ระหว่างคุณกับเขานะครับของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์หมอโต๊ดก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ